จูนจะอาบน้ำให้พี่มินนะคะทุกคนมา
โอ้ย ร้อนร้อน
สวัสดีนะคะทุกคนตอนนี้นะคะก็มาอยู่กับจูนนะคะ ทุกคนต้องบอกก่อนเลยนะคะ ว่าตอนนี้ช่องมินจูนสไตล์นะคะ ครบ 100,000 subscribe แล้วนะคะ ทุกคนเย้ต้องขอขอบคุณทุกๆคนเลยนะคะ ถ้าไม่มีทุกๆคนจูนกับมินนะคะ ก็คงมาไม่ถึงตรงนี้มาไม่ถึง 100,000 subscribe นะคะ ต้องขอขอบคุณมากๆเลยนะคะ จากใจจริงนะคะ ทุกคนวันนี้จูนเลยจะมาฉลอง 100,000 subscribe นะคะ ทุกคนโดยการที่จูนจะอาบน้ำให้พี่มินนะคะ ทุกคน <laughs> คือจูนต้องบอกก่อนเลยนะว่าตอนนี้พี่มินยังไม่ตื่นเวลาดูดิแดดออกอะไรออกแล้วนะคะตอนนี้จะเที่ยงแล้วนะคะ ทุกคนแล้วยังไม่ตื่นนะคะ เดี๋ยววันนี้จูนจะไปปลุกเขานะคะ แล้วก็จะเซอร์ไพรส์ด้วยการลากมาอาบน้ำนะคะ ทุกคนแล้วจูนก็ได้เตรียมอ่าง อะไรนะอะไรชิชี่นะกุชชี่อะไรสักอย่างนี่แหละไว้ให้เขาแล้วนะคะ ทุกคนต้องบอกเลยว่าพิเศษหน่อยนะคะ วันนี้เดี๋ยวจูนจะเข้าไปปลุกเขาก่อนแล้วก็รอเขาตื่นแล้วก็เราก็จะมาเซอร์ไพรส์เขาไปพร้อมๆกันนะคะ ทุกคนเดี๋ยวมารอดูว่าเขาเห็นแล้วเขาจะรู้สึกยังไงโอเคไปปลุกพี่มินก่อนละกันนะคะ เดี๋ยวจะมาให้ดูพร้อมๆกันเลยว่าอ่างกุชชี่กุชชี่อะไรของจูนเนี่ยมันเป็นยังไงนะคะ ทุกคนโอเคไปโอเคนะคะ ตอนนี้จูนก็พาทุกคนเดินเข้ามาในบ้านแล้วนะคะนี่นะคะ เรากำลังจะเข้าไปปลุกคุณพิมพิชาด้วยกัน อ้าว เธอตื่นแล้วเหรอ อะไรวะ โอ้โหเขาก็อุตส่าห์จะมาปลุก
เอ้าถ่ายอะไรแต่เช้า
มานี่เขามีอะไรจะเซอร์ไพรส์เธอ จะอาบน้ำยังเธอจะอาบน้ำยัง ยังไง
เกลียด
วันเดี๋ยวเขาอาบน้ำให้วันนี้ ฉลอง100,000 sub ของช่องเรานะคะ วันนี้จูนจะอาบน้ำให้พี่มินไป
เกี่ยวอะไร
ไปเร็วๆ ไปเร็วๆเร็วๆเร็วๆลุกมาลุกมาเร็วจะพาไปดูเร็วๆรีบลุกโอเคทุกคนเราก็ได้ มาตามแล้วเสร็จหรือยังเนี่ย มาสิออกมา
อาบน้ำอะไรข้างนอก
มาออกมา เราไม่สามารถถ่ายให้ดูในห้องได้นะคะห้องรกมากทุกคนไหนดู แทน <laughs> มาตามออกมาเร็วๆตามออกมา
แล้วไหนบอกจะอาบน้ำให้
อาบน้ำให้นี่ไงหลับตาก่อนมาปิดตาเร็วๆเดินออกมา
โอ้ย
โอ้แสง
อาบน้ำอะไรข้างนอก
หลับตาก่อนห้ามลืม ห้ามลืม เดี๋ยวนะเรียบหลับตาไปก่อนนะห้ามลืมนะแป๊บนึง อ่ะลืมตาได้ มองข้างล่าง เฮ้ อ่างกุชชี่อ่างกุชชี่ เดี๋ยวโอเคนี่นะคะ ทุกคนเป็นอ่างกุชชี่นะคะ ที่จูนได้ตีฟองนะคะ ทุกคนนี่เตรียมที่ขัดตัวมาด้วยนะคะ แล้วก็แปรงสีฟันจะอาบน้ำให้พี่มิน นี่นะคะ ทุกคนก็เป็นอ่างนะคะ ที่จูนบอกมาลง
อะไร
เร็วๆ
โอ๊ย กำลังจะแตกไหมเนี่ย
นั่งลงมียางพร้อม ไปอย่ายุ่ง
ไปมึงดูจูนทำอะไรให้กูเนี่ย
ผมเปียกมาแล้วเนี่ย เดี๋ยวมัดผมก่อนมัดผมก่อน นี่นะคะเราจะ ฉลอง100,000 sub ไงเขาก็เลยจะทำความดีให้เธอบ้าง
แล้วเหลือไว้ทำไมเนี่ย
ฮะ
เหลือไว้ทำไม
เหลืออะไร
เนี่ย
<laughs> เดี๋ยวเหน็บไปก่อน นี่นะคะ นี่นะคะก็เป็นเรามีก๊อกน้ำอัตโนมัตินะคะ ทุกคนเขาเรียกว่าอัตโนมือนี่นะคะ เป็นที่เปิดน้ำของจูนนะคะ ทุกคน นี่เป็นไงเป็นไง มา
โอ้ ย ร้อนร้อน
ฉลอง100,000 sub เป็นไงดีใจไหม
เกี่ยวอะไรมันเกี่ยวอะไรกับ100,000
ดีใจ
ซับ
ก็ทำความดีให้แฟนไงเป็นไงแฟนไม่ได้แบบว่าเขาเรียกว่าไงนะไม่ได้รับความรักแบบนี้นะคะจูนถามพี่มินว่าเธอ100,000 sub เธออยากได้อะไรจากเขาไหมพี่มินตอบกับเขาว่าอะไรเธอบอกเขาว่าอะไร
อยากได้ความรักจากจูน
นี่ไงความรักจากจูนจัดให้นะคะ ความรักจากจูน <laughs> นี่นะคะ เราก็จะมาขัดผิวสวีวันให้คุณมินนะคะ ทุกคนเขานี่นะคะ ไม่ได้สปอนเซอร์นะคะ ถ้าอยากสปอนเซอร์ก็เข้าได้นะคะ จูนจะขัดให้พี่มินทั้งวันทั้งคืนเลยนะคะ ไหนดูซิ มาแขนมา นี่นะคะ เราจะขัดขมิ้นให้คุณมินนะคะ ทุกคน
โอ้ย ตายมึงดูอะไรนี่เนี่ย
โอ้ก้มหัวเลยค่ะ นี่ ถูหลังนะจ๊ะถูหลัง เราก็จะถูแบบนี้ไปเรื่อยๆเลยนะจ๊ะ
ข่าวซะมั้งเนี่ยกลัวข่าวจังเลย
เอายังไม่ได้ให้ล้างเอามือลงทำไม ไม่ได้ให้เอาล้าง โอ้โหรักแฟนอะ อายไหมน่ะน้องเดินผ่านไปผ่านมา
อายตั้งแต่ให้มาอาบน้ำหน้าบ้านในกำมังแล้วจูน
นี่ก็หมักไว้ซะหน่อยนะคะ เดขาออกมาค่ะอย่าโป๊นะคะอย่าโป๊นะคะใส่อะไรมาคะน่ะใส่อะไรคะมาคะน่ะ
ไม่ใส่อ่ะ
นี่นะคะ ทุกคนขาพี่มิน
อะไรอ่ะ
นี่นะคะขาพี่มิน
ทำไมวะ
โอ้พระเจ้าจอร์จนายยอดมากนะคะฉันกำลังจะขัดขาให้เมียนะคะทุกคน มา เป็นไงอ่างสกุชชี่เขา
เล็กไปหน่อย <laughs> อบอุ่นมากเลย
ตอนแรกว่าจะไปเอากระบะปูนนะคะทุกคนมาใส่ หาไม่เจอก็เลยต้องเอามาทำแบบนี้ก่อนละกันนะคะนี่ แฟนขี้เกียจอาบน้ำขี้เกียจตื่นก็ต้องโดนแบบนี้นะคะทุกคนไม่ใช่ค่ะไม่ใช่โดนอันนี้คือความรักนะคะที่จูนมีให้ฉลอง100,000 subscriber นะคะ อ่ะ โอเคเดี๋ยวเรามา ล้างตัวได้แล้วนะคะตอนนี้ ล้างตัวนะคะ
อาบเองมันไม่โอเคกว่านี้เหรอ ทำไมมันไม่รู้สึกว่ามันดีขึ้นเลยวะ
เอา จะอาบด้วยไงเนี่ยฮะ โอ้โห อะไรเนี่ยอะไรเนี่ย อะไรเนี่ย แน่แน่ โอ้ นอน
นอนนอนนอน
นอนร้อนนอนร้อนโอ้ แปรงฟันบ้างนะเราอ่ะ ไอ้ปลายมันจะอาบด้วยนะคะทุกคนมันเห็นพี่สาวมันอาบก็จะอาบด้วย คลิปนี้ไม่มีอะไรเลยนะคะแค่จูนอยากมาอาบน้ำให้แฟนโชว์ทุกคนเฉยๆนะคะอุ๊ยอุ๊ยอุ๊ย เห็นนม
ผมไม่มี
มาล้างหน้าล้างตาซะหน่อย เตรียมมาแล้วนะคะนี่นะคะ อะไรเธอเขาอาบให้เธอเธอไม่พอใจเหรอ เอาอมน้ำหน่อยนิดนึง บ้วนค่ะอ้าปากค่ะ หยีฟันค่ะ เราต้องทำทุกสิ่งทุกอย่างนะคะทุกคนในเมื่อเราบอกว่าเราจะอาบให้เขานะคะแล้วก็จะแปลงร่างแปลงบนนะคะทุกคนอ้าปากเลยค่ะ บ้วนค่ะบ้วน เป็นไง เนี่ยอิจฉาแล้วสิมาดูกันแล้วก็อิจฉา อ้าว เสร็จ แล้ว ตอนนี้นะคะเราก็อาบให้คุณพิมพิชาเสร็จแล้วนะคะทุกคนเดี๋ยวเราจะเข้าไปแต่งเสื้อผ้านะคะใส่เสื้อผ้านะคะทุกคนไป ตอนนี้นะคะจูนก็พาพี่มินมาในห้องแต่งตัวแล้วนะคะทุกคนเดี๋ยวเราจะมาแต่งตัวให้พี่มินนะคะอาบน้ำให้ก็ต้องแต่งตัวให้นะคะแต่จูนต้องบอกก่อนเลยว่าเข้ามาในบ้านปุ๊บพี่มินไปอาบน้ำใหม่มาค่ะรอบนึง <laughs> ก็ไม่แปลกนะหาชุดก่อนนะหาชุดก่อนนี่นะคะเดี๋ยวจูนจะแต่งตัวให้พี่มินก่อนแล้วกันนะคะทุกคน เขาใส่เสื้อในกับกางเกงในแล้วถ้าจะให้จูนใส่ให้ ในตอนที่แบบมาถ่ายอะไรแบบนี้นะคะมันก็ไม่ได้นะคะทุกคนจูนก็ห่วงแฟนเหมือนกันนะคะ นี่ก็ทำตัวเป็นหุ่นเลยทำอะไรให้ก็ทำ
โอ้ย จริงแล้วมันจะใส่ยังไง
ทำแบบนี้ เดี๋ยวใส่เอง อ่ะ สรุปคนใส่ก็ต้องเป็นพี่มินเองนะคะทุกคน เสร็จสักทีเสร็จสักที ตอนนี้นะคะ ทุกคนจูนก็แต่งตัวให้พี่มินเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ทุกคนนี่นะคะ ก็เดี๋ยวมาทำผมเซ็ตผมสักนิดนึงนะคะ จูนทำผมไม่เป็นทุกคนเดี๋ยวเอาแค่แบบไปใกล้กล้องไปแค่เอาแค่แบบนี้ก็สวยแล้วนะคะ <laughs> แฟนจูนนะคะ ไม่ต้องทำอะไรมากมายก็น่ารักแล้วนะคะ ทุกคน เป็นยังไงรู้สึกยังไงกับการอาบน้ำครั้งนี้นะคะ เป็นครั้งแรกนะคะ ที่จูนพาไปลงอ่างกุชชี่กุชเชอร์อะไรนะคะ ทุกคน
ที่หลังไม่ต้องนะอาบปกติดีกว่า
ฮะ เอ้าทำไม นี่สิทธิพิเศษเลยนะเนี่ยวันนี้
โอ๊ยอะไรก็ไม่รู้ร้อนก็ร้อนหน้าบ้านอ่ะ
<laughs> โอเคนะคะ ทุกคนอันนี้ก็เป็นคลิปนะคะ ที่จูนเซอร์ไพรส์พี่มินนะคะ ทุกคน <laughs> เป็นคลิปพิเศษนิดนึง
เรียกเซอร์ไพรส์เซอร์ไพรส์มันจะต้องตื่นเต้นดีใจไม่ใช่เหรออันนี้ทำแล้วไม่รู้สึกดีใจเลยเนี่ย
ก็ไม่ให้มีตังค์นะคะ <laughs> โอเค ถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้มินจูนด้วยนะคะ ตอนนี้ก็ 100,000 sub แล้วนะคะ อย่างที่บอกไปก็ช่วยกันกดให้มันถึง 200,000 300,000 400,000 เลยนะคะทุกคน